หนูข้างนี้ปวดตรงนี้ไหม ปวดถึงตรงนี้ไหม ตรงนี้ไหม ถึงตรงนี้เลยใช่ไหม โอ้ ลงลึกเลย นิดนึงนะ คือแบบ นิดนึง นิดนึง คือตัดถึงตรงแค่ตรงนี้ไม่หายปวดใช่ไหม คือจะพยายามไม่เอาลงลึกแต่หนูไม่หายต้องเอาออกนะลูก ปวดหนัง ดูดิ หนัง หนัง หนังมันม้วนอยู่ข้างใน <laughs> เจ็บนิดนึงนะหนูนะ เจ็บมือจิก ปวดหนัง เนี่ยดูดิหนัง หนูต้องเจาะไอ้นี่ออกนะลูกนะ มันห่อ หนังก้อนเบ้อเร่อเลย ดูดิ มันห่อ ถ้าหนูไม่เอา ถ้าไม่เอาออกให้หนูอย่างเงี้ย หนูจะไม่หายปวดเลย ดู ดู อือหือ เป็นยังไง หนังก้อนใหญ่มาก โล่งเลย เนี่ย อย่างเงี้ยถึงโล่ง โอเค โอเคแล้วลูก